ให้ภาษาไทยโดยกูเองจบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้ผมช่องหนึ่งเก้าหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปจับ เทราดอนกันนะครับใช่แล้วคือไอ้นกเวนนะครับนกเทราดอนทุกคน เออผมจะพาทุกคนไปจับเทราดอนกันนะครับทุกคนวันนี้ ซึ่ง ผมผมว่าเอาเทราดอนไม่ต้องมากคนเพราะร้อยเดียวก็พอเทราดอนที่ผมต้องการ เดี๋ยวต้องการในเออหมู่เดี๋ยวเกาะบ้านผมเออเพราะว่าเกาะบ้านผมอยู่ใกล้ คือไม่ได้อยู่ไกลเหมือนเกาะที่อื่นทุกคน ที่ตอนนี้ไม่ตัวละครกูวิ่งโคตรช้าเลยวะไม่ตัวละครนี่ในเสาวิ่งโคตรช้าเลย แต่ว่าน้ำแม่งโคตรช้าเหมือนกัน เอิมตอนนี้ตัวละครหิวน้ำอะ กระเดือกกระเดือกชิมชิม กุมกล่อมว่ะทุกคนรสชาติน้ำนี่เออทุกคนครับใครที่ได้ดูคลิปเอิม อี พี สาม part หนึ่งคนที่คุณได้ดูไปแล้ว คุณน่าจะรู้ว่า อี พี สาม part หนึ่งมันมีบางอย่างที่ทำให้ทุกคนตกใจนั่นคือการโหลดเกม Ark เวอร์ชันใหม่ ใช่โคตรง่ายมึงแค่พิมพ์ว่า Ark Mobile Google นี่มันก็กดเข้าใน Play Store แม่งก็เข้าไปแหละ โอ้โคตรง่ายเลยมัน เออจับนกเลยเหรอว่าจับตัวนี้ก่อนไหม ผมว่าจับตัวนี้ก่อนหวะ มันสำคัญเว้ยทุกคน แล้วก็พร้อมแล้วก็เริ่มทำเข้ามาหาของก็ได้เลย ซึ่งเบอร์รี่ดำมันก็ไม่รู้มีเท่าไหร่ อันยาพาราเซตามอลตอนนี้มีเท่าไหร่วะ มีสี่เองอ่ะ อันบวกสามเบอร์รี่ดำนิดหน่อย ครับได้เท่าไหร่ดูกัน ได้แปด นิดเดียวอีกได้นิดเดียวเองคน อืม ตัวนี้มีเท่าไหร่วะทุกคนเบอร์รี่ดำ ตัวนี้มันก็มีไม่มีเบอร์รี่ดำ ตัวนี้เบอร์รี่ดำเลยทุกคนไปฟาร์มแล้ว งำ โอ้โหรสชาติอย่างกุ้มกุ้มอ่ะเออ งำ โอ้ได้มาสอง โคตรเยอะเลยเป็ด ได้ศูนย์อย่างเยอะโอ้โห โอ้ได้หนึ่ง อย่างดีว่ะโอ้ได้หกเออดูดีดูดีอยู่ได้หกได้หก แล้วหาย่อมใหญ่ๆเว้ย ซึ่งน้องย่อมใหญ่ๆมันก็แดกยากหายแล้วคอย ที่ผมต้องการบางทีพวกหาเบอร์รี่ดำอ่ะมันหาเบอร์รี่ดำง่ายแต่ไทยท็อปนี่ สามเขาหาง่ายทุกคน โอ้ my god วันนี้ได้เท่าไหร่แล้วผมว่าต้องการเบอร์รี่ดำสักห้าสิบนี่เออ น้อยมากหรอกสามเขาตัวเดียว ห้าสิบก็ห้าสิบก็เยอะแล้วได้ตั้งกี่อัน ห้าสิบก็ได้สิบสิบอันนะเอออย่างเยอะเลย สิบอันนี่ <laughs> สิบอันห้าสิบได้สิบอันอย่างเยอะเลยว่ะ ส้นตีนเอ้ย โอ้ ของภาคสามสิบอันก็ได้สามสิบดอกถูกไหมทุกคน เพราะว่าผมช่วงนั้นต้องดอกสีแดงๆเว้ยซึ่งมันดี ซึ่งที่มันดีจะรู้ว่าผมคิดเองมั้งที่มันดี ผมคิดว่ามันก็ดีเท่ากับอื่นนั่นแหละทุกคนงั้นขอตัดไปตอนที่ผมคราฟเสร็จแล้วผมได้ครบแล้วนะคนไปดูกันเลยทุกคนครับ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วก็ One two three let's go นัดที่แรก โดนโดนนัดแรกกันละ ไม่รู้นัดแรกกันแล้วดูดิมันจะทำไงต่อ นัดที่สอง สามไม่โดนไม่โดน หืม โหดจริงเลย พี่แกโคตรเก่งอ่ะเอามาแล้วมา ยิงไปผมไม่โดนบอม โคตรน่าสนตีน หนึ่งสองสามสี่ห้า เออพี่ชายครับ โอ้ my god วิ่ง วิ่งน้องผีตุยแน่ โดนที่น้องผีตุยเอาชิบหายแล้ว ยิง เอิ่ม เอิ่มขอโทษ ใส่ก่อนใส่ก่อนแล้วมาหน้าทาโก้ ดูวิ่งอ้อนหิน แม่งรู้มั้งไหมว่าตัวละครแม่งแบบ อือหือ ยิง โอ้ยเช็ดไข่ มึงไข่อะไรอะ ไม่โดน เออแม่แกแบบ โหดจริงๆ ชิบหายแล้วไงมันวิ่งมาแล้วดิงดิงดิง ดิงหันมอง ปัง ยิง ชิบหาย พี่แกแบบโหดจริงๆวิ่งไล่กูมาเลยอะ โอ้ อีกนัดครับ เออ Holy shit โอโลโก้ ยิง สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ อืม ทุกคนเป็นไงทุกคนอย่างตึง โอ้ คนมันเก่งเกินอะนะ โอ้ยเหี้ยคลิปเดียวกูจับสามเขาตัวดิง ขอตัดไปตอนที่เออจับ เนี่ยทุกคน คือเทคนิคการจับเขามันง่ายเว้ยทุกคนโอเคเอ่อ หลบหลังหินนะเออนี่ไงคือมึงวิ่งบนหินนะทุกคน หรือไม่ก็อัพ speed เยอะๆแบบถ้ามึงใส่จุกอะเออ แบบผมเมื่อกี้ ที่วิ่งจุกวิ่งจุกพักเดียวเออนั่นแหละ อือหืออย่างตึงอะครับอย่างนอน โอ้ใครจะเก่งขนาดนี้วะ คนที่เก่งขนาดนี้คนเดียวโลก อีอะรถไปชิบหาย โอ้ คนดูแม่งรถดีรถอย่างไว เป็นไงเก่งชิบหายครับ แต่แม่งเวลายิ่งกินแม่งยิ่งนั้นรถ ค่าเทมมิ่ง กูจะเอาน้ำยาค่ารถจิ๋วทำไงวะคนเออใครรู้ช่วยบอกครับสำหรับคลิปนี้เออก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบโคตรกดแชร์ถ้าโคตรโคตรชอบกด subscribe สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับจุ๊มะ
ให้ภาษาไทยโดยกูเองจบ